วันนี้จะสอนลงมาแบบนี้นะคะ ค่ะ สอนลงมากันเลย อุ้ยผิดด้าน ทางไหนเนี่ย โอ้ทางไหนกันแน่เนี่ย งง แล้วก็จะเอามันจากตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ ปึ๊บ กดตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ฝากถึงปาริชาตินะคะว่า เออ ทำไม ฝากถึงปาริชาตินะคะว่า ตัวละครตัวเองมีแบบนี้หรือเปล่าคะในแบบ Brookhaven เนาะ โอเค ก็ เดี๋ยว ไอ ดี อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกเนาะ